สวัสดีครับ PLC Training by TUNG TRAGOOL นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนโปรแกรม PLC เบื้องต้นด้วยโปรแกรม GX WORK2 นะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรม เราต้องมาทำความรู้จักกับไอตัวโปรแกรม GX WORK2 ว่าในโปรแกรมนี้มีอะไรบ้าง ส่วนในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ท่านสามารถหาโหลดดูใน YouTube ทั่วไปได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูที่อยู่ภายในโปรแกรมนะครับ อันดับแรก ให้เราเปิดตัวโปรแกรม GX WORK2 ขึ้นมานะครับ ถ้าเราติดตั้งแล้วตัวไอคอนของโปรแกรมจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นสีแดงๆ แล้วก็มีเหมือนกับวงจร NO นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลย เป็น Mitsubishi GX WORK2 พอเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน มาที่โปรเจกต์ New ในหน้าต่างนี้ก็จะให้เลือกว่าเราจะใช้กับ PLC รุ่นอะไร ก็จะมีทั้งรุ่น Q รุ่น L รุ่น FX รุ่น A ครับ อันนี้จะเป็นตระกูลของ CPU นะครับ ก็เราก็มาเลือกที่ FX CPU นะครับ แต่ละรุ่นจะมีคุณสมบัติฟังก์ชันภายในตัว PLC แตกต่างกันนะครับสำหรับรุ่น FX จะเป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายนะครับ เขียนง่ายใช้งานง่าย ฟังก์ชันก็มีคล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็นรุ่น Q มันจะมีความยากซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในที่นี้ก็แนะนำที่โปรแกรม FX CPU เพื่อใช้ฝึกในการเขียนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Type ก็จะบอกว่าเป็น FX รุ่นอะไรตระกูลไหนนะครับ FX 0S FX 0N FX 1 1S อะไรเหล่านี้ ก็เลือกที่ FX 3U ก็แล้วกันนะครับ ก็เลือกตัวไหนก็ได้ แต่ว่ากรณีที่เราซื้อตัว PLC มาเป็นรุ่นอะไรเราก็ต้องเลือกให้ตรงกันนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะเข้ากันไม่ได้ ถ้าเราซื้อ CPU PLC รุ่น FX 3U เราก็ต้องเลือก 3U นะครับ แล้วก็กดโอเค รอโปรแกรมโหลดนิดนึง จะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เป็นการโหลดหน้าโปรแกรมขึ้นมา เป็นหน้าต่างในการเขียนโปรแกรม Ladder นะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างฟ้องขึ้นมาว่า ตัวภาษานี้มันไม่แมทกันนะครับ ก็ไม่เป็นไร มันก็จะฟ้องอย่างนี้ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าพวก Unicode อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องของ Windows ภาษาอังกฤษ Windows ภาษาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน กดโอเคเข้าไป ทีนี้ผมจะมาแนะนำตัวเครื่องมือที่อยู่ในนี้นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการเขียนเครื่องมือที่สำคัญต่างๆ การตั้งค่าเบื้องต้นเหล่านี้นะครับ ก็มาดูที่ Edit ก่อน ที่เมนู Edit ก็จะมีเมนูต่างๆมากมาย ลองเลื่อนมาที่ตัว Ladder Edit Mode นะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกระหว่าง Write Mode กับ Read Mode Write Mode หรือ F2 นี่ก็คือโหมดที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมหรือทำการแก้ไขโปรแกรมนะครับ ถ้าเรากด F2 เราก็จะสามารถเขียนโปรแกรมหรือแก้ไขโปรแกรมได้ แต่ถ้าเรากด Shift F2 ก็คือเข้าสู่ Read Mode เราก็จะไม่สามารถเขียนหรือแก้ไขโปรแกรมได้นะครับ ตัวนี้ก็เลือกที่ Write Mode แล้วก็มาที่ Compile ครับ Compile มันจะมี Build ก็คือ F4 หรือ Rebuild All ก็คือ Shift Alternate F4 ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการ Compile โปรแกรมก็คือเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จ ให้เรากด F4 หรือกด Shift Alternate F4 ก็ได้ ก็คือมันจะเป็นการรวมโปรแกรมหรือตรวจสอบโปรแกรม แล้วก็จะทำการ compile เพื่อที่จะทำให้โปรแกรมใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาที่โหมดเมนูออนไลน์นะครับ เมนูออนไลน์นี้จะเป็นเมนูที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ที่เราเขียนโปรแกรมกับตัว PLC นะครับ ในโหมด Read from PLC ก็คือการอ่านข้อมูลจาก PLC หรืออ่านโปรแกรมที่อยู่ใน PLC ก็คือดึงโปรแกรมออกมา ถ้าเป็น Write to PLC ก็คือการนำโปรแกรมที่เราเขียนเสร็จแล้ว ป้อนเข้าไปในตัว PLC นะครับ ในหน้านี้จะต้องมีตัว PLC ที่ใช้งานจริงต่อกับคอมอยู่นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ โหมดหน้านี้ก็จะมีโหมด Monitor Monitor หรือ F3 นะครับ เป็น Monitor Mode เมื่อเราออนไลน์ระหว่างคอมพิวเตอร์กับตัว PLC แล้วเราต้องการดูว่ามีอุปกรณ์ device input output timer counter หรืออะไรตัวไหนทำงานบ้าง แล้วก็ดูความเชื่อมโยงของโปรแกรม แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาที่โหมด Monitor นะครับ หรือกด F3 ดู มาที่เมนู Debug Debug จะสามารถตัวโปรแกรม GX WORK2 นะครับ จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถ Simulation ได้ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จเราสามารถที่จะจำลองการใช้งานจริงได้นะครับ ก็จะเป็นตัว Start หรือ Stop Simulation และอีกอย่างหนึ่งตัวโปรแกรมนี้ก็สามารถที่จะ Simulation ภายในตัวคอมพิวเตอร์ระหว่างโปรแกรม GX WORK2 ที่เอาไว้เขียนตัว Ladder Diagram นะครับ กับตัวที่ดีไซน์ตัวหน้าจอทัชสกรีนก็สามารถออนไลน์ด้วยกันได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็มาที่ Tool นะครับ Tool ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ก็ลองมาคลิกที่ Option เมื่อเราต้องการเขียนโปรแกรมแล้วก็ใส่คอมเมนต์ลงไปในขณะนั้นเลย แล้วก็ให้มาเลือกที่ Tool แล้วก็ Option ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา มาเลือกที่โปรแกรม Editor ตัว Ladder Slash แล้วก็ SFC ตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Enter Ladder เราคลิก มันจะขึ้นเมนูทางด้านขวาขึ้นมา ก็คือ Operational Setting ตัวที่ผมติ๊กนี่คือ เมื่อเราเขียนโปรแกรม แล้วเรากด Enter ลำดับต่อมามันจะให้เราพิมพ์คอมเมนต์ ก็คือเราติ๊กตัวนี้ ถ้าเราไม่ติ๊กตัวนี้มันจะข้ามไปเลย มันจะไม่ขึ้นตัวเมนูให้เราพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ตัวนี้ผมจะติ๊กเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูไปพร้อมๆกัน ทีนี้มาดูตัวเมนูที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม ก็จะมีแท็บนี้นะครับ แท็บนี้ทั้งหมดเลยสำหรับคนที่ศึกษาเรื่องการเขียนโปรแกรมมาบ้างแล้วก็จะเข้าใจเกี่ยวกับวงจรนะครับ วงจร Ladder Diagram หรือวงจร Relay วงจรไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีวิธีการเขียนที่คล้ายๆกันเป็นสากล ทีนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับคนที่รู้แล้วก็น่าจะดูแล้วเข้าใจสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จริงๆ อาจจะยังงงนะครับ ถ้างงยังไงก็ให้พิมพ์คอมเมนต์ถามที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ หรือ F5 ถ้าเรากด F5 มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้ให้ สัญลักษณ์ตัวนี้เขาเรียกว่า NO หรือ Normal Open ครับ ลองคลิกดู พอเราคลิกปุ๊บ มันจะให้เราใส่ชื่ออุปกรณ์ ในที่นี้ก็คืออุปกรณ์ Input นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะลองเขียนโปรแกรมสั้นๆ โปรแกรมหนึ่งสัก 1 บรรทัด 2 บรรทัดให้ดูนะครับ อาจจะเป็นโปรแกรมควบคุม มอเตอร์ปั๊มน้ำ สมมุติ เราตั้งเงื่อนไขว่า เมื่อเรามีอุปกรณ์ครบแล้วเราเตรียมมีทั้งปุ่มกด Start ปุ่มกด Stop ปุ่ม Emergency มีปั๊มมอเตอร์ปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติตัวอุปกรณ์ขึ้นมา แล้วก็มีเงื่อนไขขึ้นมาว่า เราต้องการที่จะ กดปุ่ม Start 1 ครั้ง และปล่อยนิ้ว แล้วให้ มอเตอร์ปั๊มน้ำทำงาน ค้างไปตลอด และเมื่อเราไปกดปุ่ม Stop หรือกดปุ่ม Emer จะทำให้ปั๊มน้ำ ตัดวงจรแล้วก็หยุดทำงานนะครับ เป็นวงจรง่ายๆขึ้นมาก่อน ทีนี้เราก็มากำหนด ตัวอุปกรณ์ ก็คือ ตัว สวิตช์นะครับ ของ Mitsubishi ตัวโปรแกรม GX WORK2 Mitsubishi นะครับ Mitsubishi จะกำหนดอุปกรณ์ Input เป็น X แล้วก็อุปกรณ์ Output เป็น Y นะครับ นี้เราก็ใส่ X ผมจะตั้งชื่อว่า x 01 แล้วกด Enter ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราใส่คอมเมนต์ว่าตัว x 01 นี้คืออะไร ผมก็จะตั้งชื่อว่าเป็น PB PB ก็คือ push button ก็คือปุ่มกดนะครับ ปุ่มกด start แล้วก็กด enter มันไม่ขึ้นโชว์คอมเมนต์ให้เรา คลิกขวาที่หน้าจอ แล้วก็มา view นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ มันก็จะขึ้นคอมเมนต์ให้เรา ตัวนี้ความหมายก็คือ อุปกรณ์ Input หมายเลข x 0 0 1 ก็คือปุ่ม กด start นะครับ แล้วต่อมาก็จะมี ถ้าเรากด start ปุ๊บ ก็จะให้ปั๊มทำงาน ปั๊มทำงานให้เรา ปั๊มก็คือตัว output นะครับ ให้เรามากดที่ตัว coil F7 ก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ขึ้นมา ก็พิมพ์ output ให้ใส่เป็น y นะครับ y ผมตั้งชื่อเป็น y 0 1 enter มันก็จะให้เราใส่คอมเมนต์ ผมก็จะพิมพ์คำว่า ปั๊ม 1 โอเค เมื่อเรากดสวิตช์01 มันจะทำให้ปั๊ม 1ทำงาน แต่ถ้าเราปล่อยนิ้วปั๊มก็จะหยุด แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเมื่อเรากดปุ๊บแล้วเราปล่อยนิ้ว ปั๊มตัวนี้จะต้องทำงานตลอด นั่นก็คือ ใช้วิธีการ Self Holding ก็คือ ใช้ contact ของตัวปั๊มหนึ่งเพื่อมาจ่ายไฟให้ตัวของมันเองครับ ให้เรากดที่ Shift F5 นะครับ แล้วก็ใส่ตัว y 01 มันก็จะขึ้นคอมเมนต์มาให้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วที่เราพิมพ์ไปแล้ว เนี่ยมาดู เมื่อเรากดปุ่ม start ตรงนี้ x 01 มันจะทำให้ y 01 ก็คือปั๊ม 1ทำงาน ในขณะที่ปั๊ม 1ทำงาน เมื่อปั๊ม 1ทำงาน contact หน้าหรือหน้าสัมผัสของตัวรีเลย์หรือตัว magnetic นะครับ มันก็จะ on ไปด้วย พอมัน on ไปด้วย เราก็ใช้ contact ตัวนั้นแหละ มาทำการ self holding ก็คือ ให้มารับแหล่งจ่ายไฟจากเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือแหล่งจ่ายไฟขั้วที่ 1 แล้วก็ฝั่งนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟอีกขั้วหนึ่ง เมื่อมีไฟจ่ายเข้ามาครบวงจร ตัวอุปกรณ์ output หรือปั๊มมันก็จะทำงาน ให้เราคิดตามแบบนี้นะครับ แต่พอทำงานปุ๊บ ตัวหน้า contact ของมันก็ทำงานด้วย ไฟ แต่ตรงนี้เราปล่อยนิ้วแล้ว ไฟก็จะวิ่งมาไม่ได้ ไฟก็จะมาวิ่งเส้นนี้แทน เดี๋ยวผมจะทำการ simulate ให้ดูนะครับ เมื่อเราคีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะยังไม่สามารถใช้งานโปรแกรมได้ ให้เรามาที่ compile เมนูที่ผมบอกเมื่อช่วงแรกนะครับ แล้วก็กด F4 หรือ Rebuild all Shift Alternate F4 ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่เสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็สามารถ Simulate ได้นะครับ ผมจะลอง Simulate ให้ดู มาที่เมนู Debug แล้วก็กด Start Stop Simulate นี่ก็จะเริ่มทำการ Simulate คล้ายๆกับการถ่ายโอนข้อมูลเข้า PLC นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น สถานะ Monitor ตอนนี้ CPU PLC บอกว่า อุปกรณ์พร้อมรันแล้ว เราลอง คลิกที่ X001 นะครับ ถ้าเราต้องการ Simulate เพื่อที่จะให้จำลองเหตุการณ์เหมือนกับเรากดปุ่ม Start ก็คือคลิกที่อุปกรณ์ตัวนั้น แล้วเราก็กด Shift ที่คีย์บอร์ด แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งครับ นี่ ผมกด Shift แล้วก็กดที่ Enter ตรงนี้นะครับ มันก็จะ on แต่ถ้าเราต้องการให้มัน off เราก็กดเหมือนเดิม กด Shift แล้วก็ Enter มันก็จะ off นะครับ ที่ตัวนี้ ทีนี้ผมจะอธิบายวงจร ให้เข้าใจคร่าวๆ นี่คือ เมื่อเรากดปุ่ม Start ปุ๊บ จะทำให้ปั๊มหนึ่งทำงาน เมื่อปั๊มหนึ่งทำงาน contact ของปั๊มก็ทำงานด้วย ก็ทำให้ไฟจ่ายมาที่เส้นนี้ แล้วก็มาที่นี่ ถึงแม้เราจะปล่อยนิ้ว เนี่ย เราปล่อยนิ้วมันจะดับไปนะครับ เราปล่อยนิ้ว จากปุ่มกด มันก็ยังมีไฟจ่ายให้กับปั๊ม ปั๊มก็ยังทำงานได้อยู่ ทีนี้เมื่อเราต้องการปิด เราก็เพิ่มปุ่ม stop เข้าไปนะครับ หรือปุ่ม emer เข้าไป emergency ฉุกเฉินเข้าไป นี่เราให้เราทำการ stop simulate ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ edit มาที่ ladder edit mode มาเลือกที่ write mode หรือกด F2 ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ F6 นะครับ ตัวนี้เป็นหน้า contact เป็น NC หรือ normal close แล้วเราก็ใส่เป็นอุปกรณ์ X001 เราใส่ไปแล้วเป็นปุ่ม start แล้วก็มาใส่เป็น X02 เป็นปุ่ม PB stop กด Enter เข้าไปครับ แล้วก็ทำการ compile โปรแกรม แล้วก็ simulate ดูอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ให้เราสังเกตที่ตัว x002 หรือว่าปุ่ม stop นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ตัวไหนที่ขึ้นสีน้ำเงินนั่นหมายความว่า มันมีไฟ มันสามารถที่จะให้ไฟไหลผ่านตัวมันได้นะครับ หรือว่ามันอยู่ในสถานะที่ on อยู่นะครับ ให้เข้าใจแบบนี้ เช่น เรากดที่ x001 หรือปุ่ม start แล้วกด shift แล้วก็กด enter ปุ๊บ เนี่ย แบบนี้หมายความว่า เมื่อเรากดตัวนี้ให้มัน on ก็จะทำให้ปั๊ม Y1 on ปั๊ม Y1 on ตัว contact ของปั๊มก็ on ด้วย ก็จะทำให้มันทำการ self holding ตัวของมันเอง ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยนิ้วจาก x1 เนี่ย ผมลองกด shift แล้วก็ enter ก็คือจะ off ตัวนี้ แต่มันก็ยัง on อยู่ เข้าใจนะครับ ค่อยๆตามช้าๆ ทีนี้เมื่อเราต้องการให้ปั๊มหยุดทำงาน เราก็เพียงแค่กดปุ่ม PB stop ก็คือกดปุ่ม stop กด shift แล้วก็ enter ปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ ถ้าเราต้องให้ทำงานอีกแล้วกด enter ลืมไปนะครับ ลืมไปนิดนึง ตัวนี้มันจะไม่เหมือนปุ่มกดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ simulate ถ้าเรากดครั้งหนึ่ง on ถ้ากดอีกครั้งก็คือ off on off นะครับ มันจะค้างสถานะ มันจะไม่ดีดกลับเหมือนกับปุ่มที่เป็นตัวปุ่มจริงๆนะครับ ให้เราเข้าใจตรงนี้ด้วย นี่คือสถานะจริงนะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ กดปุ่ม start ปั๊มทำงาน แต่ตอนเรากดปุ่ม start ก็คือเรากดแล้วเราปล่อยนิ้ว มันก็จะติดแล้วมันก็จะดับ พอกดปุ่ม stop เหมือนกัน ก็กด shift alternate กด shift เฉยๆนะครับ กด shift แล้วก็ enter มันก็จะดับ แล้วเราก็กด enter อีกครั้ง ให้มันคงสถานะเดิมของมันไว้ นี่ก็เป็นตัวอย่างโปรแกรมง่ายๆที่ใช้จริงทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบปั๊มต่างๆนะครับ ที่ใช้ รีเลย์ควบคุมหรือใช้ PLC ควบคุมก็จะใช้วงจรนี้ หรือถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มฟังก์ชัน timer เข้าไปเราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำในวิดีโอถัดไปนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง timer counter หรือว่า เป็นเรื่อง basic พื้นฐานอื่นๆก่อน เมื่อเราเข้าใจวิธีการเขียนคำสั่ง basic พื้นฐาน ครบทุกตัวแล้วเราก็จะมีไอเดียที่จะนำคำสั่งเหล่านั้นมาประกอบกันเพื่อให้ทำงานตามเงื่อนไขที่เราต้องการได้นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างหรือพัฒนาเครื่องจักรที่มีความซับซ้อนมากขึ้นได้ ตามความสามารถที่เรามีนะครับ ในการแนะนำเบื้องต้นวันนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ววิดีโอชุดหน้าก็จะทำเป็นตอนๆไปในแต่ละหัวข้อ ใครต้องการที่จะดูหัวข้อไหนหรือสงสัยวิธีการ คีย์ข้อมูลคีย์คำสั่งนะครับ หรือการออกแบบวงจร ก็สามารถดูได้เป็นเรื่องๆ ผมจะทำเป็นวิดีโอละหนึ่งเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณครับ